ก็กราบสวัสดีนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ช่วงนี้ก็ฟังบทเพลงของครูเพลินพรหมแดนฮะ เพลงนี้ก็ผมก็กราบขออนุญาตนำมาขับขาน อีกสักครั้งนะฮะเพราะว่าวันนี้ผมทำในห้องในห้องนะฮะ เพราะว่าฝนมันตกตกหนักนะไปไม่ได้ ก็คงเป็นเวอร์ชั่นแบบร้องกันสดๆนะฮะ ฟังอีกสักครั้งนะบทเพลงของท่านคือเพลง ที่ท่านได้รับรางวัลนะฮะ บทเพลงนี้ชื่อว่าอย่าลืม เมืองไทยนะฮะ อย่าลืมเมืองไทยอย่าลืมเมืองไทยอย่าลืมเมืองไทยหนุ่มไทยสาวไทยเด็กไทยจำไว้ให้ทุกๆคน อย่าได้รังเกียจอย่ายามอย่าเหยียบจะมีหรือจนหญิงไทยชาวไทยทุกคน ต่างก็เป็นชนคนไทย ได้อยู่เมืองกรุงเจริญดีจริงอย่ายิงพยองเห็นคนบ้านนาปากคลองโง่งมเป็นดังเหมือนควาย กินหมูแก้มโป่งอย่าลืมคนกินหอยโข่งเผาไฟ นั่งโต๊ะเก้าอี้ยิ่งใหญ่อย่าหมิ่นคนไทยหากินเช้า เย็น Snake snake fish fish งูงูปลาปลา ฟังเพลงไทยแล้วส่ายหน้า ฉันฟังเพลงไทยไม่เป็น ที่เพลงฝรั่งฟังได้เป็นวรรคเป็นเวร นิยมว่าดีว่าเด่น ว่าทำเป็นลืมของไทย แม่คุณทูลหัวได้ผัวต่างชาติต่างศาสนา อย่าลืมพระปฏิมา วัดว่าอารามของไทย ไปเรียนเมืองนอกกลับมาบางกอกอย่าลืมลงไป ว่าตนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ฟุดฟิตโฟไฟจนลืมไทยแลนด์ Snake snake fish fish งูงูปลาปลา ฟังเพลงไทยแล้วส่ายหน้า ฉันฟังเพลงไทยไม่เป็น ที่เพลงฝรั่งฟังได้เป็นวรรคเป็นเวร นิยมว่าดีว่าเด่น ว่าทำเป็นลืมของไทย แม่คุณทูลหัวได้ผัวต่างชาติต่างศาสนา อย่าลืมพระปฏิมา วัดว่าอารามของไทย ไปเรียนเมืองนอกกลับมาบางกอกอย่าลืมลงไป ว่าตนคือผู้ยิ่งใหญ่ฟุดฟิตโฟไฟ จนลืมไทย แล น ก็กราบขอบคุณมากนะฮะก็ผ่านกันไปนะฮะ